โอเคครับผมก็เริ่มจากผมรู้จักพี่พลได้ยังไงแล้วก็ความรู้สึกเกี่ยวกับพี่พลนะครับผมตอนแรกคือผมรู้จักพี่พลผ่านกลุ่ม Facebook กลุ่มกลุ่มเกี่ยวกับการเทรด Forex อะครับผม ทีเนี้ยคือมันเป็นโพสต์ที่เกี่ยวกับว่าเขาตามหาโค้ชสอนเก่งๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีนักเรียนพี่พลสักคนแหละครับผมเขาตอบอยู่ในกลุ่มนั้นว่าแบบ Trader Overseas คนเนี้ยเก่งนะอะไรเงี้ยมีตัวตนจริงผมก็เลยแบบ เห็นแล้วสนใจสนใจตั้งแต่ชื่อนะครับว่าแบบเฮ้ยเทรดอยู่ต่างประเทศดูน่าสนใจดี ก็เลยลอง search เข้าไปดูใน YouTube แล้วก็แบบโหวิดีโอเพียบ ก็เลยเริ่มจั่วมาสักวิดีโอหนึ่งผมดูจากวิดีโอ PA Price Action อันนั้นแหละครับก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเขารู้ค่อนข้างลึกนะแล้วก็แบบว่าตอบได้หลายคำถาม แล้วก็แบบมันจะมีวิดีโอหลายๆอย่างของเขามากครับที่เกี่ยวกับพวก mindset อะไรพวกเนี้ย ครับผมมันทำให้รู้สึกว่าเออโค้ชคนเนี้ยเก่งนะเป็นของจริงนะ ครับผมเนี่ยคือความรู้สึก แรกที่ผม รู้จักหลังจากดูวิดีโอพี่พลใน YouTube ครับผม ได้ดูเพจพี่พลกับได้แกะหน้าเพจพี่พลไหมนะครับผม หลังจากดู YouTube แล้วผมดู ไปไล่ดูเพจพี่พลเหมือนกันครับผมแล้วก็เห็นพี่พลจะโพสต์หน้าเพจบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าด้วยความที่ผมมีวิชาเก่าผมอยู่แล้วแล้วก็แบบ ถ้าผมไปแกะบางทีมันรวนไงก็แบบเดี๋ยวเราจะไปทำตามเขาเดี๋ยวไปทำตามคนนู้นคนนี้ผมก็เลยแบบดูเฉยๆแล้วก็แบบเออช่าง ช่างไว้ก่อนเรายังไม่รู้วิชาเขาเราก็ไม่แกะมั่วซั่วก็เลยปล่อยเลยตามเลยครับผมไม่ได้แกะครับ ก็จากที่ผมเคยดูใน YouTube พี่พลนะครับก็มีความรู้สึกว่าอาจารย์คนเนี้ยเออโค้ชคนเนี้ยเก่งแน่นอนอยู่แล้วเรื่องความเก่งอะแล้วก็ ดูจากที่แบบว่าเขาเทรดได้อะแค่แบบวันวันหนึ่งที่เขาเทรดได้นะครับเขาเคยแบบมีโพสต์ตัวเลขบางครั้งคือเขาจะโพสต์แต่น้อยมากจริงๆแทบไม่เคยเห็นเลย จะเห็นเป็นรีววิดีโอสั้นๆอะไรเงี้ยก็แบบโอ้เขาเทรดทีนึงก็คือได้ค่าสอนของรอบนึงไปเลยอะก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความจำเป็นต้องมาสอนหรอกเขาแค่แบบ เอาวิชามาสอนเหมือนเพื่ออะไรนี่ผมตอนแรกผมไม่ทราบนะครับก็คือ ทำให้รู้สึกว่าเอออาจารย์คนเนี้ย ของจริงแล้วก็จะมีพวกวิดีโอสอน mindset สอนเกี่ยวกับการ ความคิดของการเป็นเดย์เทรดแล้วพวกเนี้ยผมเลยคิดว่า เขาจะตอบคำถามในแต่ละคลิปแบบได้ค่อนข้างดีทำให้คิดว่าคนเนี้ยไม่น่าหลอกและเป็นของจริงแล้วก็เขาเปิดหน้าเปิดอะไรอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าไว้ใจได้ในการเข้ามาเรียนครับผม ไม่น่าจะแบบว่าโกงหรือจกตาแน่นอนครับ สไตล์การเทรดของผมก่อนมาเรียนกับพี่พลนะครับอย่างแรกเลยวิชาที่ผมเรียนวิชาแรกจะเป็นวิชาเกี่ยวกับการเล่นกับตัว ในภาพใหญ่แล้วก็เป็นสวิงกับ run trend นะครับคือผมมาจากเทรดหุ้นมาก่อน ก็ จะเล่นเป็นสวิงก็คือถือทีก็คือถือแช่แป้งถือเป็นวันเป็นอาทิตย์ถ้าเป็นหุ้นก็คือผมถือเป็นเดือนแล้วก็คือ ผมเป็นประเภทแบบช่วงแรกที่เรียนอะผมก็เข้าใจว่าแบบ run trend เนี่ยเทพสุด ก็คือก็เคยถือแบบ อันนี้พูดตัวเลขได้ใช่ไหมฮะ ครับผม ก็แบบ กำไรหลักบาทนะก็ เงินแบบเพิ่งเข้าตลาดแรกๆก็แบบโหกำไร30,000 บาท40,000 บาทผมแม่งไม่ take อะจนปล่อยแบบแม่งกลับมาขาดทุนละพันสองพันแล้วผมก็ cut แล้วแม่งก็แบบ loop อย่างนั้นอะไปเป็นเดือนเป็นปี แล้วก็ผมไม่ได้เทรดแค่หุ้นผมเทรดพวก future ทองคำด้วยแต่อันนั้นนะผมได้กำไรทีก็แบบ50 เหรียญ40 เหรียญแล้วผมก็ถือแบบสองสามวันอยู่ ก็คือ เป็นการเล่นสวิงแช่นานมากครับผม แล้วก็ปัญหาที่ผมเจอ ช่วงแรกๆอะตลาดมันก็วิ่งให้ตามหน้าเทรด setup ที่ผมเรียน แต่ว่าด้วยความที่ผมเรียนคลาสแรกๆอะมันวิชาแรกที่ผมเรียนอะเป็นเรียนสดกับโค้ช ที่โรงแรมเขาไม่ได้แบบมีวิดีโอสอนหรือไม่ได้สอนให้ทำ backtest ผมขาดความมั่นใจในการเข้าเทรดครับผม ช่วงแรกคือผมจะรู้สึกแบบเครียดแล้วก็อึดอัดก่อนที่จะเข้านะคือถ้าเข้าไปแล้วไม่ได้อึดอัดมากขนาดนั้นแต่ก่อนเข้าแบบ นี่ต้องเข้าไปเสี่ยงอยู่แล้วเหรอวะเราจะชนะไหมเราจะแพ้ไหม แล้วก็ด้วยความที่เมื่อก่อนเวลาผมคัดอะผมไม่ได้คัดตอนราคาหลุด low ผมคัดตอนราคาปิดแล้วมันต้องหลุด low ด้วยคือบางทีแม่งก็ลากผมแบบว่าโอ้โหย แม่งเอ้ยแท่งหนึ่งชั่วโมงต่อชั่วโมงมึงลากกูสนุกเลยนะก็แบบ อืมช่ำๆครับผมแดงฉ่ำนะ เออเออเออ ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า เออวิชาเทรดเก่าของผมอะเขาอาจจะเหมาะกับคนที่มีเงินเยอะๆแต่เงินน้อยๆอย่างผมอาจจะยังไม่เหมาะ อ๋อก็คือหลังจากที่เข้าฝึกกับพี่พลแล้วนะครับก็ ผลการเทรดสำหรับผมผมคิดว่าเป็นที่น่าพอใจเพราะว่าผมได้รับความมั่นใจในวิชามากขึ้นเพราะมันมีสถิติมารองรับว่าแบบเออการที่ผมเข้าอย่างเงี้ยผม ชนะบ่อยอะไรเงี้ยมันก็แบบรู้สึกอุ่นใจแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่อง performance ในการ ทำ backtest ของผมเท่าที่ผมจำได้ชุดแรกๆอะ ตั้งแต่ผมเรียนวิดีโอเสร็จนะฮะสองชุดแล้วก็มาทำก็คือ win rate ก็ประมาณ75จนถึงประมาณ85 90อะครับช่วงที่ทำเป็น backtest สอง time frame นะครับส่วนที่ทำ backtest สาม time frame ครั้งแรกก็คือ ช่วงนั้นยังแบบงงๆว่าแบบเอ๊ะ ต้องเข้ายังไงกันแน่เพราะแบบตอนฝึกมาเป็น M15 กับ H1 ก็ พอทำจริงครั้งแรก win rate ตกเหลือ55ครับผมหลังจากนั้นก็แบบว่า กลับไปดูวิดีโอใหม่แล้วก็แบบลองไปทำ backtest อากาศรอบนึงยังไม่บันทึกผลแบบให้มันแบบเอ้ยเข้าใจก่อนแล้วค่อยส่งอะไรอย่างนี้ ก็พอทำอีกรอบก็คือได้ win rate 90เลยครับผม ครับผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็90 90 85 90แต่ผมไม่เคยดันถึงร้อยได้นะครับผมได้แค่90ครับผม เรียนกับพี่พลต่างกับที่อื่นยังไงนะครับผมก็ ในอย่างแรกเลยคือของพี่พลน่ะก็จะส่งเป็นวิดีโอมาให้ เป็น จำนวนแบบเออ100 ชั่วโมง บวกบวกนะครับผมผมไม่ผมไม่ได้นับนะแต่ก็คือรู้สึกมันนานอะแล้วก็ ทีนี้แบบพูดไงเดียพอวิดีโอพี่พลนะครับที่เรียนอะเขาก็จะมีสอนเกี่ยวกับหน้าเทรด trade setup ความรู้องค์ประกอบในตลาด แล้วก็ อันนั้นคือส่วนน้อยส่วนมากก็คือเป็นการตรวจการบ้านครับไอ้จุดนั้นแหละที่ผมทำให้รู้สึกว่า คลาสพี่พลอะต่างจากคนอื่นก็คือ เขาเอาความผิดพลาดหรือความถูกต้องของนักเรียนคนก่อนๆน่ะมาให้เราดูมันทำให้เราได้เข้าใจหน้าเทรดมากขึ้น แล้วก็ด้วยความที่เป็นระบบ coaching อะเขาก็จะมีการตรวจการบ้านให้เราสอง week ที่เป็น backtest แล้วก็ forward test อีก4 week ดังนั้นอะก็เลยรู้สึกว่า แบบจุดที่เราแบบว่าอาจจะไม่เคลียร์หรือเราเข้าผิดหรือเราเข้าแบบว่า ไม่ได้เข้าใจจริงๆอะ เราจะได้รับการแก้ในตรงนั้น มันทำให้แบบว่าเข้าใจมากขึ้นครับผมรู้สึกว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ต่างกับคลาสอื่นเพราะคลาสที่อื่นที่ผมเรียนเขาไม่เคยมาดูว่านักเรียนเทรดเป็นยังไง ใช่ครับคือเรียนจบแล้วก็จบตรงนั้นเลย แล้วไม่มีวิดีโอให้ดูซ้ำเลยครับ ต้องจดอย่างเดียว ปัญหาหลักก่อนหน้าที่มาเรียนพี่พลเหรอครับอุ้ยเยอะมากมากจริงๆ ก็ ผมมีปัญหาตั้งแต่แบบ ปัญหาเวอร์ชันแรกเลยคือถือทน ปัญหาสองเลยก็คือ ทนแดงไม่ทนฟ้าก็คือ หลังๆก็คือแบบบางทีเข้าแล้วแช่แป้งก็คือทนขาดทุนพอกำไรก็เริ่มแบบหลังจากที่ อึดอัดมานานก็พ้นน้ำแล้วเราก็อยากจะพ้นจากความอึดอัดนั้นเราก็ปาของทิ้ง ก็มี แล้วก็มีปัญหาอีกอันหนึงก็คือผมเข้าหลังๆก็คือแบบพอไปศึกษาการ day trade เองด้วยอะไรด้วยก็เริ่มเข้าเฝอขึ้นก็คือแบบว่าโอ้โหยเอาเข้าทุกจังหวะเลยครับผม จังหวะตบขึ้น high ลง low ลงมา pullback หรือไม่ pullback ก็ตามแต่ผมเอาทุกทุกหน้าทุกทาง แต่คือเล่นด้วยไม้น้อยๆนะครับผมอันนั้นเป็นช่วงหลังเป็นเริ่มเหมือนพอร์ต bet เข้ามาเล่นแล้ว ก็เลยเสียหายเสียไม่เยอะเสียไม่เคยถึง200ดอลหรอกครับผมหมายถึงว่าโดยรวมเลยนะที่มาฝึกเองอะไรเงี้ยแต่ว่า <clears throat> มันทำให้วินัยของผมมาเละเทะมากๆ และทีเนี้ยพอมาเรียนกับพี่พลอะมันช่วยแก้เรื่องวินัยได้ดีเลยครับผมว่าแบบว่าเออแล้วเราต้องรอจุดสวยๆนะวันวันหนึงอะเทรดไม่ควรเกิน3-5เทรดก็พอแล้ว ซึ่งผมก็รู้สึกว่าตรงนั้นอะ มันจริงครับผมเพราะบางทีการที่เราไปเข้าเฝือมั่วซั่วอะไรเงี้ยมันก็ พูดไงเดียโอกาสมันเต็มไปหมดอะแต่มันเป็นโอกาสที่ไม่ได้ดีอะครับผม ก็รู้สึกว่าได้แก้เรื่องวินัยการแบบว่า เข้าแบบว่ามั่วซั่วอะไรเงี้ย ถือว่าแก้ได้เยอะมากครับ เกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนการสอนแล้วก็เรื่องแบบการทำการบ้านส่งของพี่พลเนื้อหาก็คือ ประมาณ10วิดีโอถึง15วิดีโอแรกเขาจะสอนเกี่ยวกับตลาดเลยครับว่าแบบเออตลาด Forex คืออะไร แล้วก็แบบวิธีการดูจับคู่ค่าเงิน รวมถึงแบบธรรมชาติของสินค้านั้นๆแล้วก็เริ่มมาด้วยหลังจากนั้นก็จะสอนเกี่ยวกับหน้าเทรดว่าแบบเออมันจะมีองค์ความรู้อะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีอีกวิดีโอหลังจากนั้นก็จะเป็น วิดีโอระหว่างนั้นนะครับก็จะเป็นวิดีโอที่แบบว่า ทำให้ดูว่าแบบเออหน้าเทรดอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงมันเข้ายังไงอะไรอย่างนี้ครับแล้วพอจบจากตรงนั้นแล้วอ่ะก็จะมีวิดีโอที่เป็นการตรวจการบ้านก็คือเช็คความเข้าใจของนักเรียนครับผมเป็นเวลาแบบว่าหลายสิบชั่วโมงมากๆครับผม นั่นก็คือคอร์สของพี่พล โอเคครับแล้วก็เกี่ยวกับการทำการบ้าน ของพี่พล นะครับก็คือพี่พลอะเขาจะบอกว่าให้ทำการบ้านส่งเขาแบบเยอะๆเลย ทีนี้ก็คือกี่ชุดก็ได้เขาไม่ได้บอกกับจำนวนชุดหรอกครับแต่ว่าขั้นแรกอะก็คือต้องมี time frame สอง time frame คือ จำนวนหกชุดก่อนเป็นจุดสตาร์ทเขาจะดูว่าเราสามารถเข้าได้ไหมใน time frame ใหญ่ ใน time frame ที่เออใหญ่ขึ้นแล้วก็ หลังๆก็คือพอได้หก time frame แล้วมันโอเคผลลัพธ์ไม่แย่เขาก็จะให้เราไปเทรด time frame ที่เล็กลงก็คือ เออใน time frame เล็กลง5 นาทีครับผม ชุดนั้นก็คือจะส่งกี่ชุดก็ได้แต่คือ เขาบางทีเขาจะมาพูดแหละว่าแบบเออมีนักเรียนส่งแบบว่า20ชุด50ชุดอะไรงี้มันก็แบบโหรุ่นพี่ส่ง50ชุดเราแม่งเพิ่งส่งไปสามชุดแล้วแบบอีกเดือนครึ่งแม่งจะเริ่มคอร์สแล้วชิบหายทำไงดีวะก็แบบก็ปั่นนะครับผมมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบโหคนอื่นเขาทำเยอะแล้วก็แบบเราก็แบบน้อยหน้าไม่ได้เนอะเราก็ส่งเราก็ตั้งใจมาเรียนอะ ครับผมแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำ backtest เยอะๆก็คือเรามีความเข้าใจในหน้าเทรดขึ้นเราจะแบบเห็นจุดขึ้นอะไรเงี้ยว่าแบบเออช่วงตลาดแย่เนี่ย เพราะตอนทำ backtest มันก็แบบผ่านหมดนะตลาดดีตลาดแย่ ก็ตลาดแย่เรา performance เป็นไงตลาดดีเรา performance เป็นไงอะไรเงี้ยบางทีก็แบบจาก backtest มันก็สังเกตได้นะว่าแบบวันที่ที่เราเทรดเนี่ยโอ้โห บางเดือนก็ได้เทรดอยู่ประมาณ ไม่ถึง20เทรดอะบางเดือนก็คือแบบได้แค่แบบประมาณ15เทรดอะไรเงี้ยตลาดแย่ๆส่วนถ้าตลาดดีๆวันไหนดีๆคือวันหนึ่งล่อไปเลยหกเจ็ดเทรดเงี้ยมันก็ได้เห็นแบบว่าเออวันที่เราควรอัดกับวันที่เราไม่ควรอัดอัดหลับนะเออก็ถือว่า ได้รู้ตลาดมากขึ้นมากครับ ความรู้ที่เรียนมาเพียงพอต่อการเอามาใช้จริงแล้วก็ในการ generate เงินเพื่อดำรงชีวิตไหมนะครับผม ก็ คิดว่าพอครับผมเพราะว่าในความรู้ที่ได้มาเนี่ยก็คือพี่พลเขาให้มาศาสตร์หลายแขนงอยู่ครับก็อย่างน้อยก็มากกว่าห้าแขนงแน่ๆแน่นอนครับใน trade setup หนึ่งที่เขาให้มา แล้วก็เขาไม่ได้ให้แค่ trade setup เขาให้แบบวิธีการจัดการตัวเองด้วยว่าแบบเออถ้าเกิดแพ้เท่าไหร่เราควรหยุดหรือว่าชนะเท่าไหร่เราควรพอก็คือ มันได้แบบวิธีการเทรดแบบว่า โปรจริงๆก็เทรดมาแล้ว แล้วก็ ตอนเรียนคลาสไปเนี่ยเขาก็จะแบบค่อยๆสอนเราไปเกี่ยวกับแบบการ เพิ่มพอร์ตการปรับพอร์ตขึ้นไปอะไรครับผมก็ถือว่า เพียงพอนะครับในการเข้ามาเล่นในตลาดจริงเพราะว่าอย่างบางทีอะเราเข้าตลาดจริงตอนแรกเราก็แบบแม่งไม่ได้รู้เลยเลยเราไม่ยังกล้าเข้าอะพอแบบเราเริ่มรู้เยอะขึ้นมันก็น่าจะกล้าเข้ากว่าเดิมครับผม วิดีโอพี่พลถ้าถามว่าแบบพี่พลแกไม่ได้มา coaching แล้วนะครับแบบแกแบบสุขภาพไม่ไหวแล้วแล้วก็ให้ดูวิดีโอพี่พลอย่างเดียวผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงออกมาแบบเทปซ่าที่นักเรียนทุกคนเขารีวิวกันไหมแบบว่า ยังไม่ทันต้องเข้าโค้ชเลยอะก็ได้ถอนเงินแล้วอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดตั้งใจดูจริงๆนะครับสองรอบถึงสามรอบแล้วก็จดบันทึกออกมาแล้วก็แบบพยายามตกผลึกให้ได้จากการที่เราเรียนอะ ก็คิดว่าวิดีโอมีความละเอียดเพียงพออยู่แล้วครับผมที่พี่พลไม่ต้องมาโค้ดก็ได้เพราะว่าหลังจากที่ผมทำ backtest เนี่ย ผมก็เคยมีแบบแอบเข้าตลาดจริงไปไม้สองไม้เนี่ยก็แบบโอ้ก็บวกนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบแต่คือด้วยความที่ผมอยากมาฝึกวินัยอะนะก็เลยไม่ได้ไปเล่นพอร์ตจริงต่อก็เลยกลับมาทำ backtest ต่อแต่คือแบบได้มาลองวิชาหลังจากที่แบบทำ backtest อย่างเดียวที่ไม่ได้ coaching นะครับ ผมก็ ถือว่าไปในตลาดรอดอยู่ครับผม คำว่าเข้าได้คมเข้าได้พุ่ง stop สั้นที่ FC ของพี่พลเขาชอบพูดนะครับก็หลังจากที่เข้ามาเรียนแล้ว คือ backtest ช่วงแรกๆอะมันจะยังไม่เป็นอย่างนั้นครับผมแต่พอ backtest ไปชุดหลังๆของผมตั้งแต่ ห้า time frame 5 นาทีชุดที่สิบขึ้นไปอะมันจะเริ่มมีไม้ที่แบบอุ้ยกดปุ๊บแม่งแท่งต่อไป TP เลยไม่มีดาวดาวเลย แล้วก็พอผมเข้ามาในตลาดจริงที่เป็น forward test แล้วก็เทรดจริงด้วยนะครับผมก็ ลองเข้าดูก็คือแบบโอ้โหบางเทรดผมรอไม่ต้องถึง3 นาทีผมก็ TP แล้วอะ แล้วไม้ส่วนใหญ่ที่ผมเข้าอะไม่ค่อยได้ทนดาวๆเท่าไหร่ครับผมถ้าทนก็ทนแค่แบบว่าหลัก5 นาที ครับผมก็ ถือว่าคำพูดนี้ผมคิดว่าเป็นจริงนะครับเพราะว่าหลังจากที่มาเรียนแล้วตั้งใจเรียนจริงๆอะ มันทำได้ครับ หลังจากเรียนจบแล้วจังหวะการก็เทรดดีขึ้นไหมพัฒนาไหมส่วนตัวผมคิดว่าพัฒนาขึ้นมากครับผมเพราะว่าจากสาย swing trade ก่อนหน้านี้ที่เข้ามาก็ บางทีมันก็ต้องรอเนอะเข้าแล้วมันก็ไม่ได้ไปเลยแล้วก็แบบก็ต้องอดทนเป็นวันส่วนนี้ก็คือ เข้าแล้วก็แบบรอไม่นานจริงๆครับผมรอไม่นานคือถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าผิดจริงๆอะ มันรอไม่นานถ้าเข้าผิดก็รอนานครับผม ก็จังหวะถือว่าคมขึ้นมันทำให้แบบว่ามีเวลาออกไปแบบว่า ทำอย่างอื่นมากขึ้นด้วยไม่ต้องมาแบบว่ามานั่งกังวลกับตลาดเลยแบบ ถ้าเกิดเป็น swing trade เข้าเข้าออเดอร์ปุ๊บ โอเคมันออกไปใช้ชีวิตอะใช้ได้แต่เราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไหมอะนั่นแหละปัญหา เออ แล้วทีเนี้ยอันนี้ก็คือแบบเราปิด job เร็วแล้วอะเราได้เงินแล้วเราจบแล้วได้เงินเท่ากันด้วย ก็ <coughs> แต่แบบ5 นาทีจบอะกับอีกอันนึงก็คือแบบ2 วันจบอะความทรมานกับความอึดอัดที่ได้รับมันค่อนข้างต่างกันมากครับผมคิดว่ามีพัฒนาการมากครับ อย่างแรกเลยโค้ชพี่พลเนี่ยที่ผม เรียนมาด้วยเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอย่างแรกแกเป็นคนเก่งอยู่แล้วแล้วแกก็ มีความ พยายามในการศึกษาตลาดเยอะเพราะว่าที่เขามาเปิดคอร์สเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ 20 ปีของเขาอะนะครับที่เขามาถ่ายทอดให้ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ใจกว้าง อย่างหนึ่งเพราะว่า พูดไงดีอะประสบการณ์อะที่สะสมมา 20 ปีอะถ้าเป็นผมอะบางทีผมไม่ได้แบบโห ให้ออกมาพูดมาสอนคนเหรอไม่เอาขี้เกียจยุ่งยากตายแม่งต้องมาแบบจัดคอร์สทุกๆเช้า วันเสาร์อาทิตย์ต้องมาสละเวลาวันหยุดของเราเป็นผมอะผมไม่ทำแต่พี่พลอะเขาใจกว้างทำให้ไงแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเออตรงนั้นอะน่า respect น่าเคารพตรงนั้นด้วยครับผม ก็สำหรับคนที่สนใจจะมาเรียนกับพี่พลนะครับผมก็ ถ้าเป็นคนที่ อยากจะแบบ เข้ามาในตลาดแล้วก็ หาวิธีที่มันทำเงินได้จริงๆ แบบว่า คือทำเงินได้จริงๆแล้วมันไม่ต้องรอนานมากอะครับผมเพราะว่า บางเทรดบางวิชาเนี่ยมัน เทรดได้จริงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาแต่อันเนี้ย ใช้เวลาในการรอกว่าราคาจะไปนะครับแต่อันเนี้ยคือเราเข้าปุ๊บอะมันไปเลย ต้องการวิชาเทรดที่เข้าแล้วมันไม่ทรมานต่อจิตใจมากอะไรเงี้ยเข้าแล้วมันสบายใจ แล้วก็แบบ อันเนี้ยครับผมก็จะ ขอแนะนำนะครับว่าคอร์สเนี้ย เหมาะกับคนที่ต้องการอย่างนั้น แล้วก็คนที่อยากจะเข้ามาเรียนจริงๆพอได้เข้ามาเรียนแล้วก็อยากจะขอให้แบบว่าตั้งใจทำ backtest เยอะๆครับผม เก็บสถิติเยอะๆมันช่วยพัฒนาเกี่ยวกับ trade setup ของเราที่แบบว่าเป็นตัวตนของเราได้จริงๆทำให้เราออกมาจากคลาสเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ได้จริงๆ ครับผม เออเกี่ยวกับคนที่ก๊อปวิชาพี่พลไปสอนแล้วก็คนที่ เออหลงผิดคิดว่าอยากจะลองเข้าไปเรียนดูอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ อยากจะพูดว่า อย่างของพี่พลเนี่ยเขาเป็นวิชาที่เขาคิดขึ้นมาเองใช่ไหมครับผมหมายถึงว่าไม่ใช่คิดขึ้นมาเองทั้งหมดนะแต่คือเป็นวิชาที่เขาแบบ ดันด้นไปเรียนถึงต่างประเทศกับอาจารย์หลายๆคนแล้วก็มาประยุกต์ก็เป็นวิชาของตัวเองแล้วก็ผ่านประสบการณ์ 20 ปีในการแบบขัดเกลา เอจจิ้ง ก็คือเหลี่ยมของตลาดนะครับผมแบบพี่พลก็เป็นคนที่มีเหลี่ยมตลาดสูงเพราะว่ามีประสบการณ์ 20 ปีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาจารย์ที่ไปก๊อปวิชาพี่พลมาก็จะได้แค่แบบตัววิชาที่เต็มไหม หรือว่าไม่เต็มอันนี้ก็ไม่รู้ด้วย ก็คิดว่าแบบเออไหนๆเราจะเสียเงินเรียนทั้งทีอะเรามาเรียนกับของแท้ดีกว่าไหมครับผมเพราะว่าอาจารย์อีกคนอะเขาอาจจะแบบมีวิชาแต่เขาไม่ได้มีประสบการณ์เยอะแล้วเขาก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการโค้ชหรือการพูดที่ทำให้เข้าใจง่าย ก็คิดว่า เลือกของแท้กับของปลอมก็เลือกของแท้ดีกว่าครับผมมีรับประกันหลังการเรียนด้วยครับเขาก็ตาม เออเราก็สามารถส่งข้อความหาเขาได้เรื่อยๆอะครับ <laughs> ครับผม ก็สำหรับเออ รุ่นน้องคนต่อไปที่กำลังรอเข้าคลาสหรือว่า สมัครมาแล้วได้วิดีโอมาแล้วแล้วก็เอาวิดีโอไปแต่ว่า ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันก็ขอแนะนำว่าให้ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะแบบว่า กินข้าวไปดูไปหรือแบบหั่นทำกับข้าวไปดูไปอะไรก็ได้คือเปิดไว้อะครับผมอย่างน้อยก็แบบให้มันมีอะไรเข้ามาในหูเรา เพราะว่า มันช่วยพัฒนาเราจริงๆแล้วเราแบบเสียเงินมาเรียนแล้วอะเราก็ควรที่จะแบบได้พัฒนาการอะไรกลับไปไม่ใช่แบบเอาวิดีโอไปนั่งกอดแล้วก็แบบ ไม่ได้ทำอะไรกับมันอะจนมาเข้าคลาสแล้วค่อยมาแบบมาตรัสรู้ว่าเราต้องเรียนอะไรเงี้ยมันช่วยประหยัดเวลาได้จริงๆเพราะว่า ตอนที่เราเข้าคลาสมาแล้วอะครับผมอาจารย์เขาจะไม่ได้แบบ มาสอน1 ถึง 10อย่างนั้นแล้วเขาจะสอนวิธีการใช้เลยเราจะได้คุยภาษาเดียวกับอาจารย์รู้เรื่องถ้าเราไม่แบบ ดูวิดีโอหรือตั้งใจทำ backtest มาก่อนอะเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับผมแล้วก็ พอดูวิดีโอเสร็จแล้วอะขอแนะนำครับให้ทำ backtest รวมทั้งสาม time frame และสอง time frame นะครับให้มากกว่า อย่างขั้นต่ำอะครับอย่างน้อยก็10ชุดนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้แบบเห็นพัฒนาการในการเทรดจากเทรดและ ชุดแรกจนถึง10ชุดหลังอะ การเทรดค่อนข้างพัฒนาขึ้นไปจริงๆครับผม ก็อยากจะฝากถึงตรงนี้นะครับ